อุปนายกพลังงานแสงอาทิตย์แห่งประเทศไทย วอนรัฐบาลสนับสนุนการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในภาคการผลิตอุตสาหกรรม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตข่าว ในส่วนของพลังงานสะอาดในบ้านเรากันนะครับ ซึ่งล่าสุดนายปิยศักดิ์พิเชษนาวิน อุปนายกพลังงานแสงอาทิตย์แห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดเผยว่าอยากให้รัฐบาลนะครับมาสนับสนุนการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้งานในภาคอุตสาหกรรมและการผลิต วอนให้รัฐบาลนะครับแก้ไขกฎเกณฑ์และสนับสนุนเพิ่มขึ้น โดยเน้นไปที่พลังงานสีเขียวหรือพลังงานสะอาด เพราะนอกจากจะช่วยลดต้นทุนค่าพลังงานให้กับผู้ประกอบการได้แล้ว หากมีการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนที่ต้องการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบการทำงานของพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานเหล่านี้นะครับยังเป็นพลังงานสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งตนได้เปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในแถบยุโรปที่มีการบังคับหรือเรียกร้องให้ประเทศที่จะส่งสินค้าไปในแถบประเทศยุโรปนะครับต้องผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีการตั้งค่ามาตรฐานต่างๆเพิ่มขึ้น และหลายประเทศที่หันมาใช้พลังงานสะอาดในการทำธุรกิจก็มีความได้เปรียบ โครงการที่จะนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้แบบเต็มรูปแบบในการผลิตและอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก หากมีการใช้ในประเทศไทยจริงนะครับ เชื่อว่าจะมีการสร้างประโยชน์ให้กับทุกฝ่าย ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีพลังงานสะอาดสามารถเข้าถึงได้ง่าย และมีราคาที่ถูกลง วิธีการติดตั้งหรือการใช้งานก็ง่ายขึ้น ซึ่งมีความปลอดภัยสูงขึ้นมาก โดยหลังๆมานี้นะครับ ประชาชนให้ความสนใจเรื่องพลังงานสะอาดมากขึ้น โดยเฉพาะปัจจุบันต้นทุนของโซลาร์เซลล์นะครับถูกลงมากเมื่อเทียบกับ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา แผงโซลาร์เซลล์มีการปรับราคาลงไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Inverter Controller หรืออุปกรณ์เก็บพลังงานและอื่นๆ นอกจากนี้นะครับความต้องการใช้งานพลังงานสะอาดหรือโซลาร์เซลล์ในระดับครัวเรือนหรือสาธารณูปโภคอื่นๆสำหรับสมัยก่อนนะครับอาจจะเข้าถึงได้ค่อนข้างยาก แต่ตอนนี้และต่อจากนี้นะครับจะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น จนแต่ละครัวเรือนนะครับสามารถติดตั้งเองได้ รวมถึงผู้ให้บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ไม่ต่างจากอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับราคาค่อนข้างแพงมาก แต่ปัจจุบันนะครับก็มีการพัฒนามาเป็นสมาร์ทโฟน แล้วก็ปรับราคาให้ถูกลง สิ่งที่อยากให้รัฐบาลปรับปรุงแก้ไขนะครับ นั่นก็คือ การลดขั้นตอนการอนุญาตที่ยุ่งยากและซับซ้อน จะทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทยนะครับมีสูงขึ้น การลดข้อจำกัดต่างๆทำให้ภาคประชาชนสามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ส่วนผลกระทบทางมลภาวะหากแผงโซลาร์เซลล์หมดอายุนะครับ ปัจจุบันแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็มีอายุการใช้งานนะครับนานถึง สามสิบ ปีหรือมากกว่า และเทคโนโลยีการกำจัดอุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรือรีไซเคิลก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และประเทศไทยนะครับก็เป็นประเทศที่มีแสงแดดค่อนข้างดี แต่ด้วยข้อบังคับต่างๆทำให้ไม่สามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา Neotech Thailand Future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา neotech Thailand.